แผนพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวไทย กระตุ้นรายได้สู่ชุมชน แผนที่ หนึ่ง ลดภาระของผู้ประกอบการ แผนนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นที่คาดว่าจะได้ผล โดยจะช่วยเหลือต้นทุนด้านแรงงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนพนักงานทั้งหมด และช่วยในเรื่องของค่าเช่าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจการทั้งหมด และเมื่อเวลาผ่านไป ผู้ประกอบการจะสามารถปรับตัวได้เอง ส่งผลทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ภาคธุรกิจมากขึ้น แผนที่ สอง เพิ่มรายได้เข้าสู่ประเทศ การเพิ่มรายได้เข้าสู่ประเทศ ถือเป็นแผนที่จำเป็นอย่างมาก เนื่องจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีรายได้ และทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ โดยเราจะมองหาช่องทางอื่นที่สามารถหารายได้เพิ่มขึ้น เช่น การผลักดันการผลิตวัคซีนโคโรนาไวรัส รวมถึงการเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการแจกจ่ายส่วนลดแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพื่อเพิ่ม cash flow เข้าสู่ประเทศมากยิ่งขึ้น แผนที่ สาม สร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้เข้าสู่ชุมชน การกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชน จำเป็นต้องสร้างงาน สร้างอาชีพให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นกิจกรรมภายในชุมชน โดยการทำธุรกิจเล็กๆ ที่สามารถส่งสินค้า ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น การเย็บหน้ากากอนามัย หรือทำธุรกิจด้านอาหารที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ซึ่งส่วนนี้เองที่จะสามารถผลักดันให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น หากเราทำตามแผนที่วางไว้ เงินจำนวนมากจะไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและไหลเข้าสู่ชุมชน ส่งผลทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีโอกาสจะพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากธนาคารออมสิน